สวัสดีครับผมทิดไก่นะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลวงตาอรุณ อาจารสัมปันโนให้ฟังนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวัน ครบรอบวัน คล้ายวันประชุมเพลิง สรีระสังขารของหลวงตานะครับ ครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้เจอและได้กราบนมัสการหลวงตาท่าน ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับตอนนั้น หลวงตาเลื่อน กับท่านมาเยี่ยมโยมญาติโยมที่ป่วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จักหลวงตาผมก็เข้าไปกราบหลวงตาเลื่อนนะครับตอนนั้นรู้จักหลวงตาเลื่อน หลวงตาเลื่อนก็เลยบอกผมว่าพุ่นไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุ่น ก็เลยไปกราบท่านแต่ก็ตอนนั้นไม่รู้จักท่านแต่ก็รู้จักรู้จักรู้สึกเคารพท่านเพราะว่าท่านเป็นพระที่เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยพูดอะไรมาก ทีนี้ก็มาทราบข่าวภายหลังว่า หลวงตาอรุณท่านไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่บุญมาสุชีโวที่วัดป่าสุกเกษมนะครับแล้วก็ ทางวัดได้มีการสร้างกุฏิถวายท่าน โดยหลวงปู่บุญมาเป็นผู้นำในการสร้างกุฏิถวายผมก็ยังมีโอกาสได้ร่วมบุญ สร้างกุฏิถวายท่านในครั้งนั้นด้วยนะครับหลวงปู่บุญมาท่าน ได้เคยกล่าวไว้ว่า ท่านอรุณสมัยก่อนเคยอยู่ด้วยกัน เป็นเณรของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ หลังจากนั้นมา นานครับครั้งที่สองผมก็มีโอกาสได้ไปธุระทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ขากลับก็เลยมาแวะกราบนมัสการ สรีระสังขารของหลวงปู่เปลืองฐานังกโลนะครับที่เพชรบูรณ์ ครูบาอาจารย์ ก็เลยบอกว่ามีหลวงตาอรุณท่านมา กราบหลวงปู่แล้วก็มาช่วยงานอยู่ที่นี่และพักอยู่ที่กุฏิเดิมของหลวงปู่ชอบ ฐานสโมให้ผมไปกราบนมัสการหลวงตานะครับผมก็เลยไปกราบหลวงหลวงตาหลวงตาก็บอกผมว่าพุ่น ให้ไปกราบหลวงปู่ศรีก่อน หลวงปู่ศรีนะครับที่อยู่วัดทางบ้านดุงนะครับผมก็เลยไปกราบ ท่านบอกว่าพุ่นไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าพ่อคำชะโนดองค์ท่านองค์ท่าน พูดเล่นกันนะครับพูดหยอกกัน หลังจากนั้นหลวงตาก็เมตตาคุยด้วยอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับหลวงตาเล่าเกี่ยวประวัติให้ฟัง ประวัติขององค์ท่านว่า สมัยก่อนบวชยังไงไปอยู่กับใครบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ให้คติธรรมมากมายเลยตอนนั้นหลวงตา อรุณท่านยังอยู่ธาตุขันธ์แข็งแรงนะครับสดชื่นอารมณ์ดีนะครับ แต่ก็ทราบข่าวว่าองค์ท่านอาพาธไม่สบายแล้วก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่ง ผมผมเลยถวายนามบัตรท่านนะครับแล้วก็กราบ นิมนต์ท่านนะครับภาวนาหลวงตาว่า ถ้าหลวงหลวงตาไม่สบายนะครับนิมนต์หลวงตาไปโปรดลูกหลานที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับผมผมจะขอเป็นธุระในการดูแลธาตุขันธ์หลวงตาครับผม นะครับท่านก็ขอเบอร์นะไว้ก็เอานามบัตรถวายท่านไว้นะครับ แล้วท่านก็พูดคำหนึ่งก่อนที่จะกลับ จะกราบลาท่านท่านก็บอกว่า หลวงตาจะไปหาอยู่นะ ครับ เพราะท่านเคยเล่าให้ฟังว่าท่านปวดหลังอะไรเงี้ยครับเคยทำกายภาพบำบัดหลังจากนั้นผมก็กราบลาองค์ท่าน และทราบข่าวทีหลังว่า ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าพุทธคยาดอนธาตุอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรกับหลวงปู่ศรีโกวิโทนะครับที่ที่เจอท่านอยู่ด้วยกันวันนั้นนะครับผมก็เลยครั้งนั้นผมก็เลยขอโอกาสบันทึกภาพกับหลวงหลวงตาอรุณท่านไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับหลวงตาก็เมตตาให้บันทึกภาพไว้นะครับ นะครับแล้วนานมาอีก นานมากเลยครับ ครั้งที่สาม ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่หลวงตาที่ได้เจอได้กราบท่านตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมได้ขับรถไปทำงานเวลาประมาณสัก แปดโมงยี่สิบนาที หลวงตาก็โทรศัพท์มาหาผมนะครับแล้ว ก็ที่แรกผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะบอกว่าหลวงตาบอกว่าไม่ไหวแล้วมีอาการเวียนหัวแล้วก็ตามองไม่ชัด กำลังจะไปหาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะ ผมก็เลยกราบเรียน ท่านองค์ท่านว่านิมนต์หลวงตาเลยครับผม หลังจากนั้นผมก็ได้ประสานทีมอาจารย์หมอแล้วก็ทีมพยาบาลที่หอสงฆ์ในการเตรียมดูแลหลวงตาท่านนะครับพอหลวงตามาถึงเวลาเกือบเที่ยง ผมก็ได้ไปรับหลวงตาที่รถแล้วก็นิมนต์ท่านขึ้นพักที่หอสงฆ์อาพาธชั้นสิบนะครับ หลวงตามาถึงตอนนั้นถ้าท่านดูเหนื่อยเพลียแล้วแต่ก็ยังพูดคุยได้ตามปกตินะครับก็ได้ผมได้จัดหาน้ำปานะมาถวายหลวงตาท่าน แล้วขอโอกาสให้องค์ท่านรักษาธาตุขันธ์ที่โรงพยาบาลเพื่อแก้ไขอาการไม่สบายต่างๆครับก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่มาเจาะ เจาะเลือดนะครับเพื่อดูน้ำตาลน้ำตาลตอนนั้นน้ำตาลหลวงตาต่ำมาก แต่ท่านก็ยังดูสดชื่นนะครับมีเหนื่อยนิดหน่อย คุณหมออาจารย์หมอบอกว่าหลวงปู่อดทนมาก จึงได้ถวายน้ำตาลกลูโคส หลวงตาก็มีอาการดีขึ้น หลังจากประสานงานเรียบร้อยแล้วผมก็กราบลาหลวงตาและกราบเรียนว่าขอโอกาสครับผมเสาร์อาทิตย์นี้ผมไม่ได้อยู่อุปถัมภ์หลวงตานะครับผมจะไป บอกว่า คนเฮาทุกคนเกิดมาเพื่อตายด้วยกันทั้งนั้นบ่ว่าผู้ใด ให้มีสติรักษาจิต บ่แม่นให้มันคิดนึกปรุงแต่งให้มันสงบระงับให้มันเป็นหนึ่ง เป็นเอกัคคตาให้ใช้พุทโธก็ได้หรือว่าที่เบิ่งลมหายใจเจ้าของก็ได้อย่าลืมเด้อันนี้เป็นบางส่วนที่ธรรมะที่หลวงปู่ชนะท่าน เมตตาเตือนสติหลวงตาอรุณนะครับซึ่งเป็น รุ่นน้องท่านนะครับ พอหลวงปู่ชนะมาเยี่ยมแล้วนะครับ หลวงปู่ก็หลวงตาก็ได้ย้ายเข้าห้องไอห้องเข้าห้องแยกนะครับเพราะไม่สามารถอยู่ห้องพิเศษได้เพราะว่าหมอบอกว่ามีอาการติดเชื้อที่ปอดวันต่อมา ก็บอกว่าปอดของท่านไม่ดีเลย จึงได้นิมนต์ย้ายหลวงตาไปรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งจำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจและใส่เครื่องช่วยหายใจ ทีแรกหลวงตาก็ไม่ยอมให้ใส่ ลูกศิษย์จึงกราบเรียนเหตุเหตุและผลองค์ท่านจึงยอมให้ใส่ หลังจากใส่ท่อช่วยหายใจแล้วหลวงหลวงตาก็มีอาการดีขึ้นมาก มีสติรู้ตัวดีมาก มีครูบาอาจารย์และลูกศิษย์มากราบเยี่ยมหลวงปู่หลวงหลวงตาท่านมากมาย หลวงหลวงตาก็มีอาการ แสดงว่ารับรู้ได้ตลอดเวลาเลย จนประเมินว่าถ้าอาการดีขึ้นจะสามารถถอดท่อและนิมนต์ขึ้นไปพักบนตึกสงฆ์ได้ ผมก็ไปเยี่ยมอีกทีช่วงเย็น ตอนนั้นหลวงตามีภาวะน้ำท่วมปอด <coughs> จึงต้องให้ยาขับ ขับระบายน้ำนะครับ หลังจากนั้น ก็จำเป็นต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้หลวงตาได้พักผ่อน จึงได้กลับเรียนอาการอาพาธปรึกษาพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ชนะ อุตตมลาโภอีกครั้งหนึ่ง <coughs> องค์หลวงปู่บอกว่า ไม่ให้เจาะ ไม่ให้สอด ไม่ให้ทำอะไร พอองค์ท่าน ไปเยี่ยมหลวงปู่หลวงตาอีกครั้ง หลวงปู่ชนะก็ให้โอวาทองค์ท่านว่าให้มีสติ ทำจิตให้สงบระงับ อย่าลืมพุทโธ องค์หลวงตาพยายามสื่อสารบอกว่าขอกลับวัด โดยท่านเขียนหนังสือนะครับ เขียนหนังสือได้แล้วเขียนหนังสือลงกระดาษบอกว่าให้กลับวัด จึงได้ประชุมและตกลงกันว่าจะนิมนต์ หลวงตากลับวัดตามเจตนารมณ์ของท่าน คือกลับวัดบ้านเกิดคือวัดป่าสุจินประชาราม ซึ่งเป็นวัดที่หลวงตา กับหลวงปู่ชนะร่วมกันสร้างมาสมัยที่เป็นหนุ่มนะครับ วันนั้นก็เลยออกเดินทางจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์เวลาประมาณ อ่า สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีช่วงบ่ายนะครับ ไปถึงวัดประมาณ สิบหกนาฬิกาหกนาทีได้ พอ <coughs> แล้วไปถึงวัดผมก็กราบเรียนหลวงหลวงตาท่านว่าขอโอกาสครับผมมาถึงวัดแล้วครับผม หลวงตาก็พยายามจะลุกขึ้นนั่งนะครับ เหมือนกับท่านไม่เป็นอะไรเลย เหมือนท่านไม่ป่วยเลย ท่านพยายามจะลุกขึ้นมานั่ง ผม ทางพระและฆราวาสได้จัดเตรียมสถานที่ ไว้ที่ศาลาเป็นเตียงนะครับ ให้นิมนต์องค์ท่าน บอกว่าหลวงปู่ขอโอกาสเดี๋ยวจะนิมนต์หลวงปู่ไปพักที่ศาลานะครับผม นิมนต์องค์ท่านไปพักบนศาลาหน้าพระประธาน มีหลวงปู่ชนะ <coughs> อุตตมลาโภเป็นประธานสงฆ์นะครับ ทีมแพทย์พยาบาลได้ทำการถอดอุปกรณ์ช่วยและสายต่างๆ ออกจากองค์ท่าน หลวงหลวงตามีดู สงบนิ่งมากครับ มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยและ คณะศิษย์และ ทางคณะสงฆ์และฆราวาสได้ทำการขอขมาหลวงตาเป็นครั้งสุดท้าย หลวงตานอนนิ่งสงบนะครับ ปราศจากการขยับ องค์หลวงตาท่าน ละสังขารด้วยอาการสงบเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หลวงตาท่านแสดงให้เห็นว่าองค์ท่านเป็นผู้ที่ฝึกจิตมาดีแล้ว องค์ท่านไม่เกรงกลัวต่อพญามัจจุราช องค์ท่านสามารถปล่อยวางขันธ์ห้าอันเป็นภาระอันหนักลงได้แล้ว สมที่ท่านเป็นสมณบุตรพุทธชิโนรสนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้บริสุทธิ์ครองสมณเพศมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่เป็นสามเณรด้วยสิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีพรรษา ห้าสิบห้า นะครับ ก็ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยเสียงเกล้านะครับ ก็เป็นการระลึกถึงหลวงหลวงองค์หลวงตาท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการเล่าเพียงเท่านี้นะครับ